สวัสดีค่ะ เด็กหญิงณัฐชาคงศิลป์ชั้นป .1/5 เลขที่ 1 โรงเรียนธรรมสกลสงเคราะห์ การสืบสอบอิสระ เรื่องทำไมจะต้องล้างผลไม้ก่อนกิน มาชมกันเลยค่ะ หนูมีความสงสัยว่าทำไมผลไม้ทุกชนิดจะต้องล้างก่อนกิน หนูมีการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตมาแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ผลการสืบค้นในปัจจุบันผักและผลไม้เป็นอาหารสำคัญที่ผู้คนบริโภคเพื่อรับวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ใน กระบวนการเพาะปลูกผักและผลไม้ อาจได้รับสารเคมีเช่น สารเคมีจำกัด สาร ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงทำให้มีสารพิษตกค้างที่อาจส่ง ผลเสียต่อสุขภาพ ได้ดังนั้นการล้างผักและผลไม้ลดสารพิษตกค้างก่อนการบริโภค วิธีล้างผลไม้มีอยู่ 3 แบบคือ 1 ล้างด้วยน้ำธรรมดา 2 ล้างด้วยน้ำส้มสายชู 3 ล้างด้วยเบกกิ้งโซดา แล้วเรามาสาธิตกันเลยค่ะ
ค่ะ 1. การล้างด้วยน้ำธรรมดา เอาผลไม้มาค่ะ
ค่ะ
แล้วแช่ในน้ำ ผลไม้ที่เราต้องการจะทานนะคะ วิธีที่ 1 ล้างด้วยน้ำธรรมดา แช่ในน้ำนาน 5-20 นาท
ใช่แล้วค่ะ
ี
แต่ทำไมมันลอยคะ
เขย่าหรือลูบผลไม้เบาๆ
ค่ะรู้แล้วนั้นค่ะ
หลังจากนั้นล้างผ่านน้ำสะอาดไหลซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่น้อยกว่า 30 วินาที ข้อ 2 นะคะ ล้างด้วยน้ำส้มสายชู
ค่ะ
ผสมน้ำส้มสายชูประมาณ 200 ml ต่อน้ำ 2 ลิตร
โอเคค่ะ
ผสมได้เลยค่ะซึ่งน้ำส้มสายชูในขวดนี้มีอยู่ประมาณ
หมดเลยเหรอคะ
200 ml นะคะ
เทหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะ ในน้ำมีอยู่ประมาณ 2 ลิตรนะคะ ก็คือ 2,000 ใช่ค่ะ
เทหมดเลยเหรอคะ
ประมาณ 2,000 มิลลิลิตรนะคะ
กลิ่นหอม
โอเคค่ะ เก็บขวดค่ะ
แป๊บเดียวหมดเกลี้ยง
ค่ะ หลังจากนั้นเอาผลไม้นะคะ ไปแช่ในน้ำส้มสายชูค่ะ
ขออันหมดแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ เอาแอปเปิลด้วยค่ะ
เอาแอปเปิ้ล เอาแช่หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เอาพอก่อนค่ะ
กล้วยยังไม่ได้เอาไปเลยอะ
ค่ะ กล้วยเอาไว้ล้างรอบต่อไปนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ
มือกลิ่นน้ำส้มสายชูอะ ล้างมือก่อน
หลังจากแช่ผลไม้ในน้ำส้มสายชูที่เราผสมกับน้ำสะอาดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ครบแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำผลไม้ไปล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ค่ะ นำผลไม้ไปล้างในน้ำสะอาดได้เลยค่ะ
3
เอาค่อยๆค่ะ
อันหนึ่ง
เอาค่อยๆค่ะ
กับหาง พูดเบาๆ
ค่ะ ลูบเบาๆค่ะ วิธีการล้างผลไม้วิธีที่3นะคะ ล้างด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ เตรียมน้ำสะอาดนะคะ ผสมเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมได้เลยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ
คน
ค่ะ
ใส่อีกนะคะ
พอแล้วค่ะ คนๆ แล้วก็หลังจากนั้นเอาผลไม้นะคะ ไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ
เอาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาผลไม้ไปแช่นะคะ แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ
ทำไม
เอาช้อนตกแล้วค่ะ เก็บเอาช้อนออกมาก่อนค่ะ เดี๋ยวแช่ทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็จะละลายค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เอามาทิ้งไว้แล้ว
แช่ทิ้งไว้ค่ะ ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ
ค่ะ อันดำๆมันคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ
อีกหนึ่ง
ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ
บานาน่า ทำด้วย
พอค่ะ แช่ทิ้งไว้ค่ะ แช่ทิ้งไว้
เอาใส่เลยนะ
เดี๋ยวเอาช้อนออกก่อนค่ะ หลังจากแช่ กล้วยนะคะ ทิ้งไว้ครบแล้วประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นเราก็เอากล้วยนะคะ ออกมาล้างในน้ำสะอาดค่ะ ค่ะ ใส่ใน ค่ะ เก็บใส่เลยค่ะ ล้างในน้ำสะอาดนะคะ เอาสองมือช่วยกันค่ะ โอเค
ทุกคน หนูจะมาสรุปการสืบค้นค่ะ การล้างผลไม้ก่อนรับประทานช่วยลดสารพิษ สารเคมี และสิ่งสกปรกที่อยู่บริเวณผลไม้ ซึ่งการล้างผลไม้ มี3วิธีได้แก่ 1 ล้างด้วยน้ำธรรมดา 2 ล้างด้วยน้ำส้มสายชู 3 ล้างด้วยเบกกิ้งโซดา เพื่อนๆหลังจากชมคลิปน้องคะน้าเสร็จแล้ว อย่าลืมไปล้างผักผลไม้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย